พวกกระผม คณะสรภัญญะหนุ่มน้อยร้อยลีลา ซึ่งเดินทางมาจากวัดเทพนิมิตรบ้านเทพคีรี ตำบลเทพคีรีอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู มามือนี้ สีมาขับรองสรภัญญาในสามบทกลอนที่มีชื่อว่า กลอนที่หนึ่งกลอนบูชาพระรัตนตรัย กลอนที่สองกลอนพุทธประวัติและพิทายด้วยกลอนวัฒนธรรมอำลา หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย เชิญรับชม และรับฟังได้แล้วค่ะ
สวดสวดให้เพิ่นอีกจะครั้งแน่พี่น้อง
เตรียมตัวพวกเราเอ๋ย เตรียมตัวเลยประนม มือ กราบลงครั้งที่หนึ่ง ลาลึกถึงคุณพระพุทธ กราบลงครั้งที่สอง ตั้งใจปองต่อพระ ธรรม กราบลงครั้งที่สาม ตั้งใจงามต่อพระสงฆ์ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธ ผู้ได้ตรัสรู้มา บูชาคุณพระธรรม ผู้ได้นำความสอนมา บูชา คุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธ และพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พร้อมทั้งครูผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ จงเกิดมีแก่ข้าเธอ
พี่น้องเอ๋ย หลายพันปีที่ล่วงพ้นสัตว์โลกในสากลบ่หนพอแสงสว่าง พระพุทธองค์ผู้เพิ่นสร้างตรัสรู้เหตุการณ์ แจ้งไปเบิดทุกด้านเพิ่นเห็นปองของกรรม จึงได้นำพระธรรมสอนโปรดสัตว์ขจัดหอน ลองฟังก่อนตามคันสรภัญญ์สิขอกล่าว ประวัติองค์สัมมา สัมพระพุทธเจ้า ตำราเว้าได้กล่าวนำพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เชิญรับฟังสรภัญญ์จะได้กล่าว ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธ องค์ สิทธัตถะพระนามเดิมพระองค์ เชื่อสากายวงศ์วรรณะองค์กษัตรา เกิดอินเดียกรุงกาบิลพัส เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุโธท นะ กับพระนางสิริมหามายา เสด็จกับเทวทหาถึงสวนลุมพินีวัน ประสูติวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญเดือนหกตกราศีปีจอ พระมารดาหนอสิ้นพระชนจากไป ทรงประสูติได้เพียงเจ็ดราตรี พระนานางประชาบดี โคตมี รักดังชีวีเฝ้าห่วงใย อาทร พอถึงตอนได้สิบหกพระชันษา ทรงได้คู่วิวายโสธราพิมพา ทรงของคู่ยี่สิบเก้าพระชันษา ทรงได้บุตราคู่บุญญาภารา หุน ทรงวายวุนในห่วงพระหทัย สาเด็จไปเห็นคนแก่เจ็บตาย สาเด็จออกบวชกับในชั้นในราตรี กันทกาภาชีอาโนมาฟังนาที พระกายีทรงทรมาน หลายอาการหาหนทางพ้นไป หกปีต่อมาพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ ที่ใต้ต้นโพริมฝั่งนิรันชา รา แสดงธรรมโปสาทั่วลา ทั้งปวงประชาทั้งพระวงศา นุวงศ์ ทรงประกาศเผยแผ่และดำรง กิจของพระองค์สี่สิบห้าพรรษา ทรงประชนถึงวัยชารา แปดสิบพระชันษาพระองค์ทรงปรงพระทัย ละสังขารปรินิพพานไป ย ใต้ต้นรังคูเมืองกูสีนา รา แสนเศร้าโศกไปทั่วโลกา องค์พระศาสดา กล่าวอำลาพระอานนท์ พระตถาคตเจ้า ได้ตรัสแก่พระอานนท์ ถึงเวลาของเฮาสิอยู่ไป บ่มี ได้ สาวก เอ้ยให้สังวรเอาไว้ สังขารคนนั้นบ่เที่ยง วายธรรมาอนิจจาสังขาราบ่เที่ยงมันคือลาง เสื่อมสลาย มีเกิดขึ้นแล้วก็ได้ ดับลวงดอกหายไป อย่าสู่มัวอะไร แม่นภัยมณีพร บำเพ็ญตนแสวงสร้างทางพระธรรมนั่นคือว่าพระพุทธศาสนาเฮาสิวางไว้ให้ อานนทาน ให้รับเอาให้รับเอา อานนท์เอ่ย พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน วันเพ็ญเดือนหกที่ใต้ต้นรังโค วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ชาวพุทธขนานนามวันว วิสาขา บูชา ผิดพลาดนานโปรดอภัยเถิดนา โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ เชิญสดาฟังกลอนต่อไป สรภัญญ์จะได้ ร้อยเรียงให้ฟัง สรภัญญ์เป็นตำนานครั้งพุทธกาล สืบสานนานมา วันที่สิบเก้าตุลาเชิญมา ทอดเทียนพรรษา ประจำทุกปี ทอดเทียนพรรษา ประจำทุกปี เป็นประเพณีสืบทอดกันมา ทอดเทียนพรรษาขอประชาสัมพันธ์ สืบสานตำนานด้วยการ ขับกล่อมสรภัญญ์ไม่ให้เสื่อมสูญ ขับกล่อมสรภัญญ์ไม่ให้เสื่อมสูญ ขอพึ่งใบบุญผู้สืบทอดศาสนา พระครูอุดมวนานุวัตรนำพา ส่งเสริมให้มี สรภัญญ์ท่านได้จัดทุกปี วัดศรีอุดมวงศ์นามนี้ใครๆก็รู้ดี วัดศรีอุดมวงศ์นามนี้ใครๆก็รู้ดี เยาวชนอนุรักษ์ให้ดี มาร่วมสามัคคี ฮีตสิบสองครองธรรม โสภีไทยยิ้มสยาม ยกมือไหว้ตามยิ้มงามงามอย่างไทย ผูกเสียวเป็นประเพณีอีสานไทย สานของสานไซ อนุรักษ์ไว้แน่ สานของสานไซ อนุรักษ์ไว้แน่ เท่าแก่เพิ่นเฮ็ดมาแต่เก่า ลงแขกตีเข่าให้เฮาซอยรักษา ร่วมกันสร้างโบสถ์สร้างศาลา พระพุทธศาสนา จะได้มีพลัง ร่วมแรงร่วมใจรวมพลัง เชิญท่านผู้ฟังให้สาธุพร้อมกัน สาธุ ลาละเด้อทุกคณะสรพัน หากแห่งแบ่งปันขอบคุณท่านที่เมตตา งวดสิมาหนึ่งพฤศจิกา สาธุเอาแน่
สา
คุณพ่อคุณแม่ผู้ที่มาในงาน ให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่เป็นล้าน พร้อมคณะกรรมการให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
ให้คิดถึงกันแน่เด้อผู้สาว คิดฮอดผู้บ่าวนุ่มน้อยลอยลีลาแน่เด้อ ลงหันแล้วจังคอยขอเบอร์ โทรหาแน่เด้อผู้สาวสรภัญ ให้ ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแหง โบกมือลาบายบาย
สาธุ